สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พามาดูการปักชำนะครับ ต้นยางอินเดียนะครับ ด้วยน้ำนะครับ ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับอ่า ก็ อันนี้ส่วนน้อยนะครับ จริงๆแล้วเต็มเต็มนี้เลยนะครับ ที่ผมทำไว้ก็คือใส่แก้วนี่ประมาณเกือบห้าสิบนะครับ อ่าเกือบห้าสิบเลยนะครับ ปรากฏว่า ไม่ผ่านนะครับ สูตรนี้นะครับ การ เนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูนะ เนี่ย ใส่แก้วนะครับ แก้วแล้วก็มี ตัดข้อ ประมาณนี้นะครับอ่าก็ ไม่รู้ว่าผิดพลาดส่วนไหนนะครับ ก็แต่ผมทำแล้วไม่ work นะครับ <laughs> ทำแล้วมันไม่ค่อย work นะครับ เดี๋ยวดู ข้อตาที่ตัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัดนะครับ ก็เหมือนเหมือนจะไม่รากออกมานะ แต่ว่า มันไม่งอกต่อนะครับ เนี่ย เราโฟกัสให้ดูนะครับ เนี่ยตรงขาวๆเนี่ยนะครับ เหมือนจะเป็นรากออกมานะครับอ่าอาการก็คือเนี่ยครับ ใบ เหลืองนะครับ แล้วก็มันก็จะทยอยเน่าๆตายไปนะครับ ส่วนที่มันเน่าผมก็เก็บไปทิ้งแล้ว นะครับ ก็เหลือ เฉพาะส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ คงไป ลงดินนะครับ ลองดู ว่า มันจะผ่านไหมเนี่ย มันจะเป็นจุดขาวๆเหมือนจะออกรากอยู่นะครับ ว่ามันไม่ออกนะครับ ก็น่าจะเน่านั่นแหละนะครับ พูดง่ายๆแต่ใบเขียวนะครับ อันนี้เป็นเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยขาวๆเหมือนจะออกรากแต่มันไม่ยอมออกนะครับ ก็น่า น่าจะเหลืออยู่ สามต้นนะครับ อ่าเหลือสามต้นนี้เป็น เป็นปลายยอดเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงดินดูนะครับ ว่ามันจะรอดหรือไม่รอดยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าใครที่พอรู้ วิธีการปักชำก็คอมเมนต์ บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับ น่าจะเหลืออยู่กี่ต้นเนี่ย นี้ น่าจะทิ้งไปแล้วนะครับ เนี่ย มันจะเป็น ใบเหลืองนะครับ ไม่น่ารอดนะครับ พวกนี้ ชุดนี้ จากห้าสิบใบนะครับ จากห้าสิบใบเลย ก็ผลอัตราการรอดคือศูนย์นะครับ <laughs> บอกเลยว่าคือศูนย์แต่ว่าเดี๋ยว สี่ใบที่เหลือเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไป อ่า ปักชำดินดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ อ่าแรปไว้ นะครับ เดี๋ยวยังไงก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมารายงานผลให้ฟังว่า อ่า มันจะได้ผลไหม นะครับ ถ้าบินปักชำดินแต่ ปักชำน้ำ ลองแล้วไม่ work นะครับ ไม่ work เลยนะครับ ส่วนพื้นที่เก็บนะครับ อ่าลืมให้ดูนะครับ ก็ เป็นใต้ร่มนะครับ เป็นใต้ร่ม มี ครับสังกะสีมุ้งเรียบร้อย นะครับ เพื่อจะสถานที่ตอนแรกๆนี่คุมดำด้วยนะครับ คุม อ่าอันนี้ดำด้วยนะครับ ปรากฏว่าไม่รอดนะครับ เน่าหมดนะครับ ก็เลย คิดว่ามันสังเคราะห์แสงไม่ได้หรือเปล่าก็เลยเอาออกนะครับ ก็ยังเน่าเหมือนเดิมนะครับ แต่เน่าช้าลงนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็คงไม่รอดนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูปักชำดินนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดติดตามนะครับ คอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับวันนี้